สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ติดตามช่องมาเฟียคอนกรีตอยู่นะครับ ก็เช่นเคยครับวันนี้ ผมก็พามาดูหน้างาน หนึ่งตัวนะครับ อยู่แถวถนนบางนาตราดนะครับ เป็นการเทคอนกรีตนะครับ ราคาถูกนะครับ เทความหนาที่ 15 เซน ไวเมท 4 มิลขัดเรียบนะครับ เป็นคอนกรีตราคาถูกก็พวกคอนกรีตหลุดจองคอนกรีต ตัดอะไรประมาณนี้นะครับ สั่งเกิน สลัมไม่ผ่านนี่ครับเขาเรียกคอนกรีตราคาถูกที่ผมทำอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ตารางเมตรละ 380 บาทต่อตารางเมตรนะครับ ตอนนี้เหล็กไวเมทขึ้น ก็เลยต้องขึ้นราคานิดนึงนะครับ เพราะว่าเหล็กแพงมากครับตอนนี้ ก็นี่ครับด้านหลังผมเห็นไหมครับ เป็นลานตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ก็ตรงตัวนะครับ เราก็จะมาเทพื้นความหนาที่ 15 เซนเนี่ยเอาไว้วาง ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เฟสแรกที่เราจะเทเนี่ยคือ 500 ตารางเมตร นะครับโจทย์ก็มีประมาณแค่ว่า ปรับสภาพดินเดิมให้ได้เทระดับคอนกรีต 15 เซน ก็คือจบนะครับ save cost แค่เอาวางตู้คอนเทนเนอร์เฉยๆนะครับ ก็ รายละเอียดมียังไง เดี๋ยวไปดูกันติดตามดูกันต่อครับ
นะครับ
บาย
ขั้นตอนการทำงานก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าเราจะเทคอนกรีต ที่ 15 เซนนะครับ โดยอ้างอิงจากถนนนะครับ ถนนก็คือตรงที่รถผมจอดอยู่นะครับ ตรงนั้นคือถนนเมนถนนหลวงนะครับ คือ เทออกมาแล้วก็ไล่ระดับ slope ให้น้ำลงฝั่งตู้คอนเทนเนอร์นู้นนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะสูงกว่าถนนเท่าไหร่ แต่ว่าต้องสูงกว่าถนนเดิมนะครับ บังคับ slope แล้วให้จบที่สูงกว่าถนนเดิมครับ ตอนนี้เราก็หาแนว เพื่อจะเซตระดับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หาแนวเสร็จแล้วครับมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นเชือกเอ็น เราหาแนวตามแบบที่เขาส่งมาให้เรานะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะตอกเป๊ก เพื่อจะทำระดับนะครับ ปรับพื้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าเป็นยังไง ก็ปรับแล้วเทเหมือนเดิมครับ เทง่ายๆครับงานนี้ step concept ผมของเจ้าของก็คือเปลี่ยนพื้นดินให้เป็นพื้นปูนแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับผม อันนี้ครับเราได้ปรับพื้นที่ ปรับดินไว้รอบหนึ่งแล้วนะครับ พอให้ได้ระดับพอประมาณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา สายถมตัวนี้ครับมาปรับ เสริมเพื่อความเรียบร้อยสวยงามครับไม่ให้คอนกรีตมัน เทเกิน 15 เซนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มปรับทรายกันแล้วนะครับ วันนี้ต้องมาขับแมคโครเองนะครับ ครับหลังจากเราปรับทรายเสร็จนะครับ ตามระดับคอนกรีตที่เราจะเทไว้ 15 เซนครับ แล้วก็ ใช้คนนะครับ เอาเครื่องกบทรายเดินตามครับ กบให้เรียบให้แน่นสวยงามอีกรอบนึงนะครับ ก็เข้าแบบเตรียมงานเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ กบทรายนิดหน่อยนะครับ ก็จะเสร็จ พรุ่งนี้ก็จะเตรียมเทคอนกรีตนะครับ ปรับทรายเข้าแบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เทคอนกรีตหนา 15 เซนนะครับ เราก็ยังไม่สามารถที่จะปูไวเมดกันได้นะครับ เพราะว่า รถปูนเราต้องถอยเข้ามาในแบบนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับว่า จะเทยังไงครับพรุ่งนี้เราเริ่มโหลดคอนกรีตช่วงบ่ายนะครับ วันนี้เราก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม นี่ครับเราก็เทปูนนะครับ ให้ได้ตามระดับสกอตเทป อยู่ข้างล่างที่เราเซตไว้นะครับ ตามหลักสกอตเทปมันจะมี ให้ตามเหล็กเป๊กนะครับ มันจะมีสกอตเทป ติดไว้นะครับ ก็ขีดล่างคือระดับคอนกรีตที่เราต้องเทได้นะครับ พอเทได้เสร็จก็โกยแต่งนิดหน่อยหนึ่งแล้วก็นี่ครับ มือแป๊บเรานะครับ มือไม้ม็อบก็จะมารีดให้มันเรียบนะครับ เรียบให้ได้ระดับตามที่เราเซตไว้นะครับ เพื่อเตรียมตัวจะขัดหน้ามันนะครับ ก็ บรรยากาศก็ค่อนข้างน่ากลัวครับ เดี๋ยวดูกันต่อนะครับ ว่ามันจะมาไม่มานะครับฝน มานี่เลยมาเต็มมานี่เลย นะครับ ตอนนี้ปูนก็เริ่มเซ็ตตัวแห้งแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการเปิดถาดนะครับ ขั้นตอนการเปิดถาดรอบที่1และรอบที่2นะครับ เพื่อปรับผิวหน้าคอนกรีตให้มีความเรียบในระดับหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับทำไมเราต้องเปิดถาดนะครับ ทำไมเราต้องรีดแป๊บอย่างเดียวทำไมเราไม่ปาดสามเหลี่ยม นี่คือสาเหตุนะครับ คือเราแค่รีดแป๊บอย่างเดียวเนี่ย ให้มีความเรียบได้ระดับที่เราเซตไว้นะครับ รีดแป๊บหรือรีดไม้ม็อบนะครับ พอเรารีดแล้วพอปูนมันแห้งเนี่ยเราก็เอาเครื่องตัวนี้ครับอย่าปล่อยให้ปูนมันแห้งจนเซ็ตตัวแข็งจนเกินไปจนกดหินไม่ลงนะครับ ต้องแห้งในระดับพอประมาณที่ว่าเดินย่ำได้ครับ แล้วก็ให้เหมือนมีรอย เท้าเราอยู่บนผิวคอนกรีตมีติดรอยเท้าอยู่บนผิวคอนกรีตได้นั่นคือระดับที่เราสมควรที่จะมาเปิดฐานรอบที่1ได้นะครับ เพื่อจะได้กดหิน ลงไปดันเนื้อปูนขึ้นมาแทนนะครับ ปรับระดับผิวหน้าให้มันเรียบเสมอ เพื่อจะเตรียมตัวให้ขัด ผิวคอนกรีตด้วยขัดใบให้มีความเรียบมันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เราจะเปิดถาดแบบนี้นะครับ ประมาณ3รอบ อันนี้อยู่ในขั้นตอนรอบที่2อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เทใกล้จะเสร็จนะครับ เหลือรอปิดแบบอีก5คิวก็เสร็จแล้วนะครับ
นะครับ ตอนนี้ปูนปิดแบบคันสุดท้ายก็มาถึงแล้วนะครับ ปิดแบบ5คิวนะครับ เพราะว่า มีเท slope ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าปิดแบบจะเป็นยังไง
อันนี้คือหน้าปูน สำหรับที่เราขัดใบไว้นะครับ อันนี้ขัดใบรอบแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าปูนลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่เราเริ่มเก็บให้มันมีความเรียบสวยงามนะครับ โดยใช้การใช้ใบขัดอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าใบนะครับ ก็ในนี้เราเริ่มเก็บรอบแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บรอบที่2รอบที่3เสร็จก็จะมา ขัดให้ดูนะครับ อันนี้คือใบนะครับ ใบขัด เรียบขัดมันให้มันสวยงามครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าขัดถาดนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเปิดถาดรอบที่1ครับ อันนี้ ตัวนี้ช่างกำลังเปิดถาดรอบที่1อยู่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการเปิดถาดรอบที่1นะครับ เสียงเครื่องก็จะดังหน่อยนะครับ หน้าปูนรอบที่1ก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เปิดฐานรอบที่1นะครับเป็นเนื้อปูนลักษณะแบบนี้ อันนี้คือเปิดฐานรอบที่2นะครับ หน้าปูนก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวก็จะมีรอบที่3แล้วก่อนที่จะขัดใบนะครับอันนี้คือหน้าปูนที่เราขัดใบ ขัดเรียบนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ที่เห็นลายนี่คือเป็นลายน้ำนะครับที่เวลาเรา พรมน้ำบางๆเพื่อจะ ขัดเรียบนะครับ พอมันแห้งลายพวกนี้มันก็จะหายไปนะครับ เราขัดเรียบนะครับวันนี้ไม่ได้ขัดมันครับ ขัดเรียบนะครับ ก็ ขัดไปก็จะได้ครึ่งทางนะครับ ไปถึงเริ่มเปิดถาดปูนแห้งเนี่ยเริ่มได้ครึ่งทางแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูพูดต่อจากเมื่อกี้ที่ว่าเป็นการขัดถาดนะครับ รอบที่2ครับ นี่คือเปิดถาดรอบที่2หน้าปูนก็จะประมาณนี้นะครับ พอเปิดถาดรอบที่2เสร็จก็จะมาเปิดถาดรอบที่3ให้เก็บละเอียดให้มันสวยงามเรียบเสมอกันนะครับ แล้วก็จะมาขัดใบรอบที่1นะครับรอบที่2รอบที่3ตามลำดับไปนะครับนี่ก็คือเป็นการ ขัดใบในรอบที่1นะครับ ก็จะให้มาดูนะครับว่าการขัดใบรอบที่1เป็นยังไงนะครับ ครับอันนี้หน้าปูนที่เราเปิดถาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเป็นการขัด ใบรอบที่1นะครับ หน้าปูนก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือหน้าปูนที่ขัดใบรอบที่1ครับ นี่ครับตัวขัดใบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตดีมันจะเป็นลักษณะ ใบขัดกิ่งใบนะครับ นี่หัวหน้าช่างครับที่เป็นตัว คนขัดใบครับ งานจะส่งได้ไม่ได้ก็อยู่ที่คนนี้เลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มแล้วนะครับก็ แล้วก็ขัดเสร็จแล้วไปครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ขัดใบให้มันความเรียบสวยงามนะครับ ก็จะจบ คลิปวันนี้แล้วก็จบ งานของวันนี้ที่เราเทคอนกรีตพร้อมขัดไปนะครับ ก็ ยินดีรับใช้ทุกท่านครับ ยังไงก็สนใจติดต่อ เบอร์โทรผมได้เลยนะครับ อยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดอะไรเรายินดี ให้ข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สนใจสอบถามกันมาได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็คงลาคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบแบบนี้เลยครับเพราะว่า พวกนี้มาตัดจอยผมก็คงไม่ได้มาแล้วก็จะมีลูกน้องมาตัดจอยเอานะครับ วันนี้ผมก็ลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม